สวัสดีค่ะทุกท่านมาช่วยพี่เล็กเลือกขนมนะคะ ลองเอาขนมไปขายเนาะ นี่นะคะ14 บาทนะคะทุกท่านส่ง14 บาททุกอย่างเลยนะทางร้าน14 บาท เอาอะไรมั่ง เอาอะไรมั่ง
นี่
เดี๋ยวนะ
สีเขียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เยอะมากนะคะทุกท่าน เอาอย่างละ2เนาะ อย่างละ1ก็ได้เนาะลองดูนะคะทุกท่านนี่14 บาททั้งร้านเลยนะคะ14 บาทมีสีอะไรแล้วมั่ง เอาสีนี้ สีชมพูมียังสีชมพู น่ากินทุกสีเลยนะคะ น่ากินทุกสีเลย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ครับได้มา
ช็อกโกแลต นี่นะคะท่าน
ก้าวใหม่ครับ
เอาตะกร้าใหม่ตะกร้านั้นเต็มแล้วนะคะใส่ไปเรื่อยๆลองดู
ใส่ไปเรื่อยเลย
ลองดูไม่ลองไม่รู้นะคะท่าน
อันนี้ขายถูกเท่าไหร่15 บาท ถ้า5 ถุง 70 14 บาท5 ถุง
กล้วยฉาบกล้วยฉาบนี่มีกล้วยฉาบอันนี้กล้วยฉาบเบ
เหมือนกันหมดเลยได้หมดเลยครับรวมได้หมดเลย
รกแตก
อันนี้ด้วยปะ ครับได้หมด
เหมือนกันหมดนะคะทุกท่าน ส่ง13 บาทนะคะท่านส่ง13 บาท อันนี้คือ เผือกมัน ลองเอาอย่างละถุงสองถุงเนาะ ลองดูนะคะทุกท่าน ลองดูอย่างละถุงสองถุง ถั่วตัดก็มี อะไรอะ นางเล็ดก็มี ถั่วแก้วก็มี เป็นถุงใหญ่ก็มีนี่ถุงใหญ่ก็มีนะคะ ข้าวเกรียบ เป็นถุงใหญ่ก็มีอย่างนี้เราก็ต้องเอาไปแบ่งเองเนาะแต่อันนี้เขาแบ่งให้แล้วนะคะท่านเขาแบ่งให้แล้วไม่ต้องเอาไปแบ่งอีก ลองเอาไปขายดู น้องกิดแคทสนใจไหม นี่ อันนี้มันม่วงด้วย ส่ง13 บาททุกอย่าง ทุกอย่าง13 บาท อุ้ยมันมีสองฝั่งด้วยนะ
ไปดูก็ได้
ฝั่งนู้นด้วยเหรอหนูฝั่งนู้นด้วยเหรอ
ครับ
ฝั่งนู้นด้วยเหรอ
ใช่ครับมีแค่
อ๋อ นึกว่ามีฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นด้วยนะ ของเยอะมากแคบหมูของฝาก ของฝากนะคะ ข้าวหลามก็มีนี่ ข้าวหลาม ข้าวหลามเมืองกาญ ข้าวหลามเมืองกาญนะคะทุกท่าน พี่เล็กพามาชอบสี่มุมเมืองอีกแล้วนะคะ นานๆทีเนาะ นานๆทีนะคะ พี่เล็กจะพาชอบ ดูขนมปังปี๊บนะคะทุกท่าน นี่ขนมปังปี๊บ เป็นปี๊บก็มีเนาะ ปี๊บเล็กปี๊บใหญ่มีหมดเลยนะ ปี๊บเล็กปี๊บใหญ่ เล็กจะลองเอาแบบนี้ไปขายดูก่อน ง่ายดี เขาส่ง13 บาทเนาะ ส่ง13 บาท ป้าลองเอาแค่นี้นะลูก พี่เล็กจะพาชอบนะคะ นี่โซนนี้ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยเนาะ แบบนี้ก็จะเป็นขนมหมดเลยนะคะ ขนม ขนม ขนมหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นข้าวหลามนะคะทุกท่าน อันนี้ข้าวหลามของอะไรเนาะ ข้าวหลามสองพี่น้อง นี่อร่อยข้าวหลามสองพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น10ถ้วยขึ้นไป15 บาท น่ากินมากๆเลยถ้วยละ15 บาท ไปขาย20 บาทได้เลย 20 บาท อันนี้ก็จะเป็น เครื่อง น้ำหวาน เดี๋ยวดูขนมก่อน ขนมนะคะทุกท่าน อันนี้ส่ง13 บาท เดี๋ยวเล็กจะดูก่อน เอาไปนิดหน่อยเนาะ อันนี้ น่ากินจังโบย อันนี้นะคะทุกท่าน ซาลาเปา ซาลาเปา น่ากินอ่ะ นี่ น่ากินอันนี้13 บาท รับเงินสด เขาไม่ให้โอน 13 บาท เอาไปนิดหน่อย 2 4อุ้ยนี่น่ากินนะ13 บาท อันนี้คืออะไรอ่ะ มะพร้าว มะพร้าวอะไรอ่ะ ขนมปังมะพร้าว โอ้น่ากินนะ ดูนี่ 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 น่ากินนะ คืออะไรอ่ะ นี่ <coughs> อันนี้ก็น่ากินเนาะ เอาไปลองดู ลองดู เอาไปขายตอนเช้านะคะ ของใส่บาตรเนาะ เขาจะซื้อใส่บาตรกันนะคะ น่ากินนะ เอา เขาไม่รับโอนด้วย เดี๋ยวดูเงินสดก่อน 10 อันก็130 บาท ได้กี่อันละ 1 2 3 4 5 6 7 8 ขนมชั้นก็น่ากินนี่ ขนมชั้นนี่ ขนมชั้น มีข้าวหมากด้วย มีข้าวหมากด้วย โอ้ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะนี่13 บาท บราวนี่ น่ากินทั้งนั้นเลย พี่เล็กจะพาดูขนมนะคะทุกท่าน อันนี้อะไรอ่ะ เปี๊ยะเหรอ เปี๊ยะลาวาเหรอ น่ากินทุกอย่างเลยนี่ อันนี้อย่างยาว ยาวยาวนี่ ยาวมากเลย เอานี้ดีกว่าน้ำตาล 13 บาทเหมือนกัน อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ พิซซ่า เอาพิซซ่าไปด้วย พิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าไปด้วยนี่ พาชอบสี่มุมเมืองนะคะทุกท่าน อันนั้นสายไหมดูดิ ดูสายไหมนะคะทุกท่าน สายไหมแพ็คละ100 บาท เอาไปขาย10 บาทแน่ๆเลย เดี๋ยวกี่อันละ 1 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ชิ้นพอ มันไม่มีเงินสด พี่เล็กไม่มีเงินสดแล้วมีเงินโอนเขาไม่รับโอนนะคะ ฟังด้วย พาชอบสี่มุมเมืองนะคะทุกท่าน มา อันนี้ปลาแดดเดียวนะคะ ปลาช่อน อันนี้ปลาแห้ง นี่ปลาแห้ง ปลาแห้งปลาจิโกถุงละ105 บาท ถุงละ105 บาท เล็กพาชอบนะคะทุกท่าน มาเดินตลาดสี่มุมเมืองกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของแห้งเนาะ พวกกุ้งแห้งปลาหมึกแห้งแคบหมูนี่ แคบหมู อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ปลา อะไรนะที่คนใต้ ปลาทูเค็ม เดี๋ยวดูก่อน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของดอง ผักกาดดองหน่อไม้ดอง อันนี้ก็ของแห้งนะคะ วันนี้เดินแค่นี้ก่อนนะคะท่านจะเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้เดินแค่นี้ เดินแค่นี้ก็จะกลับแล้วนะคะทุกท่าน เอ๊ะหารถก่อนเนาะ หารถก่อนเนาะ เล็กพาเดินช็อปสี่มุมเมืองนะคะ มาช็อปสี่มุมเมืองกัน ของเยอะมาก นี่ อันนี้รถพี่ชัย รถช่างพี่ชัย ขอบคุณนะคะทุกท่านจ้า ขอบคุณที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย